我是你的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 小情人，
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
你是我的小男神，
จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการทำไดคัทนะคะ
这么完美的小情人，
เริ่มต้นจากการหารูปที่เราชอบใจแล้วนะคะ
你一定会爱上我。
จากนั้น
我是你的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 小情人，
ใช้เครื่องมือ คำว่าตัดออกค่ะ
你是我的小男神，
แล้วเลือกคำว่าร่างค่ะ
这么可爱的小情人，快来亲亲我。
จากนั้นเราก็วาดเลยค่ะ วาดตามรูปคนที่เราจะเอาเลยนะคะ
我是你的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 小情人，你是我的小男神，
บางคนถนัดใช้เป็นแบบ
这么完美的小情人，
สำเร็จรูปก็ได้นะคะ
你一定会爱上我。我是你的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 小情人，你是我的小男神，
อ่า แบบนี้เนาะ น่ะ มาแล้วค่ะ
这么可
ทีนี้
爱的小情人，
ตรงไหนวิธีการลบอ่ะ
快来亲亲我。
ลบ ลบก่อนเนาะ ต้องลบก่อน
我是你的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 小情人，你是我的小男神，这么完美的小情人，
เอา อ่ะย้อนกลับนะคะ อืม
你一定会爱上我。我是你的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 小情人，你是我的小男神，
โอเค อ่ารองเท้า
这么可爱的小情人，
พื้นที่สีขาวคือพื้นที่ที่เราไม่เอานะคะ
快来亲亲我。
พื้นที่สีแดง คือพื้นที่ใช้งานนะคะ เป็นส่วนที่เราใช้งานอยู่เนาะ
我是你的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 小情人，
ขยายค่ะ ขยายหรือย่อ
你是我的小男神，
ให้เกิด
这么完美的小情人，你一定会爱上我。
การมองเห็นที่ชัดเจนนะคะ ตรงไหนอีกที่ยังไม่มีสีแดง
我是你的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 小情人，
อ่ะ โอเค
你是我的小男神，这么可
ตรงไหนที่เกินมาก็ต้องลบออกนะคะ
爱的小情人，
เพราะว่า
快来亲亲我。
มันจะเป็นสีขาวเนาะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีขาวแล้วมันจะ
我是你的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 小情人，
ไม่สวยมันจะว้าๆแหว่งๆนะคะ
你是我的小男神，
หน้านะคะ หน้านางแบบก็
这么完美的小情人，
อย่า ให้มีอะไรมีคิ้วนะคะ
你一定会爱上我。
เดี๋ยวหน้าเขาไม่สวยนะคะ
我是你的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 小情人，
อ่า โอเค
你是我的小男神，
นิดๆหน่อยๆได้นะพอประมาณได้
这么可爱的小情人，
นี่ นี่ เท่านี้ก็
快来亲亲我。
เป็นอันเรียบร้อยนะคะ
我是你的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 小情人，
นี่ค่ะ นี่ค่ะการทำไดคัทนะคะ
你是我的小男神，
โอเค หลังจากนั้น
这么完美的小情人，你一定会爱上我。
กดปุ่มบันทึกได้เลยค่ะ นี่เพียงเท่านี้ภาพพื้นหลังก็จะหายไปนะคะ
我是你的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 小情人，
จากนั้นก็ทำการเซฟไว้ได้เลยนะคะ
你是我的小男神，
ในการเซฟนั้นนะคะ
这么可爱的小情人，
มันจะขึ้นอยู่ที่สติกเกอร์ค่ะ มันจะอยู่ที่สติกเกอร์มาทีนี้
快来亲亲我。我是你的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 小情人，
นี่ เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วค่ะกดไปที่แกลเลอรี
你是我的小男神，
่ เพียงเท่านี้เองง่ายไหมคะ
这么完美的小情人，
ง่ายเนาะ ไว้เจอกันใหม่ อีพี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
你一定会爱上我。我是你的你的你。